ขณะนี้ที่ฉันอยู่ที่ที่ทำการพรรคไทยที่วัดนะคะกำลังรอฟังการแถลงข่าวจากท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งคาดว่าการแถลงข่าวจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปติดตามการแถลงข่าวและนำผลมารายงานให้ท่านได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ผลการประชุมพรรคร่วมรัฐบาลเป็นไงบ้าง
รองนายกอนันต์กำลังเจรจาอยู่ครับ แต่ท่าทางจะไม่สำเร็จ ท่านนายกอาจจะต้องยอมอนุมัติโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ตามที่พรรคร่วมเสนอ
ไม่มีทาง ฉันไม่มีวันยอมกินตามน้ำ
สายท่านรองอนันต์ครับ
บอกรองอนันต์นะ ว่าฉันยืนยันตามคำพูดเดิม จะไม่มีการอนุมัติโครงการใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะมีการทำประชาพิจารณ์และผลสรุปด้านความปลอดภัย
ครับท่าน ยกเลิกการประมูลครับ ครับ
มีอะไร
อยากให้นายก อ่านแฟ้มนี้อีกครั้ง
ฉันได้ตัดสินเรื่องนี้ไปแล้วนะ
อ่านแล้วก็เซ็นอนุมัติด้วย
ไม่มีใครบังคับฉันได้ คิดว่าตัวเองเป็นใคร
เป็นเจ้าของเงินสนับสนุนพรรคไทยที่วัด เลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ย ดรเมฆาฐานรัตน์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะใคร
เพราะประชาชน
แน่ใจ นี่ได้เคยลองถามท่านรองอนันต์ดูบ้างไหมว่าได้เงินสนับสนุนพรรคจากไหน
ฉันเป็นนายกรัฐมนตรี มีหน้าที่ทำงานเพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชน สนองคุณแผ่นดิน ไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณของใคร
อันที่จริงก็ อยู่กันแค่นี้นะ ไม่จำเป็นต้องสร้างภาพก็ได้
ฉันไม่เคยสร้างภาพ เพราะในหัวคิดของฉันไม่เคยมีคำว่า โกงกินประเทศชาติอย่างแก
อนุมัติซะ อย่าทำอะไรให้มันยุ่งยาก หรือว่ามันต้องมีค่าลายเซ็นด้วย เป็นแค่ไม้ใกล้ฝั่งเนี่ยอย่าทำตัวให้มันดื้อด้านนักเลย โลกใบนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว การเมืองของคนรุ่นใหม่ ทัศนคติมันต้องทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ด้วย
โลกแห่งความถูกต้องจะอีกกี่สิบหรืออีกกี่ร้อยปี ไม่มีความเปลี่ยนแปลง การเมืองเป็นเรื่องของอำนาจ และอำนาจจะต้องมีขึ้นเพื่อสร้างคุณงามความดีและความถูกต้อง ตราบใดที่เมฆาฐานรัฐยังเป็นนายกรัฐมนตรี จะไม่มีการโกงกินบ้านเมืองเพื่อตอบแทนบุญคุณของใคร
เราจะต้องได้เจอกันอีกแน่
ว่าไง ท่านนายกครับ งานแถลงข่าวพร้อมแล้วครับ
โทรหาคุณนภาด้วย นัดคืนนี้ยกเลิก
แต่ว่าวัน
หลังจากงานแถลงข่าว เรามีเรื่องที่จะต้องทำกันอีกเยอะ คุณนภาเข้าใจ
ครับ
ฉันเข้าใจ ฝากบอกท่านนายกด้วยว่าให้ดูแลสุขภาพด้วยไม่ต้องห่วงฉัน ถ้าท่านเสร็จธุระเมื่อไหร่จะแวะมาก็ได้ ฉันจะอยู่ที่นี่ถึงอาทิตย์หน้า
ฉันต้องมีอำนาจมากกว่านี้
เวลานั้นใกล้มาถึงแล้ว
จะทำอะไรก็เร่งมือเข้า ฉันเบื่อจะรอแล้ว
ภายในเจ็ดวัน ด็อกเตอร์เมฆาต้องเปลี่ยนรองนายกคนใหม่